การประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้นะคะจัดขึ้นที่ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดระยอง ศูนย์ราชการจังหวัดระยอง โดยมีนางสุวรรณีอาจสุโพสหกรณ์จังหวัดระยอง เป็นประธานในการประชุม วางระบบการบริหารจัดการผลผลิตการเกษตร ระดับจังหวัดครั้งที่ 2 แก่กลุ่มเกษตรกรและเครือข่ายสหกรณ์การเกษตรในพื้นที่ ประกอบด้วยสหกรณ์การเกษตรบ้านฉานจำกัด สหกรณ์การเกษตรบ้านน้ำเป็นจำกัดและกลุ่มเกษตรกรปลูกสับปะรดทางเกวียน ภายใต้โครงการส่งเสริมการพัฒนาระบบตลาดภายในสำหรับสินค้าเกษตร ที่ให้ความรู้เรื่องของการเชื่อมโยงธุรกิจสินค้าสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลด้านการผลิต และช่องทางการจำหน่ายสินค้าการเกษตร และกลุ่มเกษตรกร และการวางแผนความร่วมมือในการบริหารจัดการผลผลิตทางการเกษตร โดยในที่ประชุมค่ะก็มุ่งหวังนะคะที่จะให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมรับซื้อผลผลิตทางการเกษตร และส่งเสริมการแปรรูปผลผลิต มีปริมาณธุรกิจของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเพิ่มมากขึ้น และมีการเชื่อมโยงเครือข่ายธุรกิจ ระหว่างคลัสเตอร์สหกรณ์ผู้ผลิต สหกรณ์ผู้บริโภค ผู้ประกอบการ และก็ไปจับคู่ธุรกิจเพื่อที่จะเชื่อมโยงเป็นเครือข่าย สหกรณ์การเกษตรบ้านฉางจำกัดค่ะมีผลิตภัณฑ์จำหน่ายก็คือข้าวสารสหกรณ์การเกษตรบ้านน้ำเป็นจำกัด ผลิตภัณฑ์จำหน่ายในส่วนของสหกรณ์การเกษตรบ้านน้ำเป็นจำกัดนะคะก็จะมีการจำหน่ายมังคุดและทุเรียนทอด และกลุ่มเกษตรกรปลูกสับปะรดทางเกวียน มีผลิตภัณฑ์วางจำหน่ายก็คือสับปะรดและสับปะรดลอยแก้ว